สวัสดีจ้า เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ พ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย วันนี้เชฟต๋อยจะพามาทำ แกงโฮะแกงโฮะใส่ไก่ หมูมันแพงเราก็ใส่ไก่หมูมันแพงเราก็ใส่ไก่ก็ได้เนาะใส่อะไรบ้าง อันนี้เนี่ยใส่ไก่ เนาะผักที่ต้องเตรียมชะอมอันนี้กระหล่ำนี่คือชอบส่วนตัวโหระพา ใบกะเพราชีฝรั่งหั่นยาวแบบนี้ ชี้ฟ้าแดงวุ้นเส้นถั่วฝักยาว มะเขือเปราะหน่อไม้ดองปกติใช้แบบแบนนะคะวันนี้ไม่มีเอาเท่าที่มีเรามีอะไรเราก็ใส่อันนั้นอันนี้พริกแกงเผ็ด ผงกะหรี่ ขิงอ่าเดี๋ยวขออนุญาตเอาขิง ใส่กันนี่เลยอ่ะโอเค ทำแกงโฮะง่ายๆทำแกงโฮะง่ายๆภายใน ห้าถึงสิบ นาทีลองดูนะคะ ว่าทำได้ไหมอ่าจุดก่อนอื่นจุดเตา จุดเตาก่อน ใส่น้ำมันนิดนึงเพราะว่า เราใส่นิดเดียวนะคะเพื่อทำเป็น ทำเป็นหัวนะหัวน้ำมันให้กับกะทิ เพราะปกติถ้าเป็นกะทิที่เราซื้อแบบคั้นน่ะมันจะมีเวลาเราเคี่ยวน้ำมันมันจะออกเยอะ โอเค สเต็ปแรกคือเราจะต้อง แกง แกงหน่อไม้ก่อนเพราะฉะนั้นน่ะ เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังว่าทำไมเขาถึงชื่อแกงโฮะ อ่าพอเราคั่วนี่ปึ๊บใส่ไก่ ใส่ไก่ก่อน เอาใส่ ใส่น้ำตาลปี๊บ ใส่เกลือ น้ำปลา ใส่น้ำนิดนึง พูดง่ายๆว่าเราตั้งต้นคือแกงเผ็ดหน่อไม้แต่ทีเนี้ย เราใส่ขิงฝอยด้วยนะคะไปเลยทีเดียว อ่า พอแกงหน่อไม้เสร็จปุ๊บเราใส่นี่เลยค่ะ มะเขือเปราะ ผักอะไรที่แข็งๆเราใส่ไปก่อนเลย โอเค ตอนนี้คือรอให้มะเขือมันเปื่อย ให้มันนิ่ม เราใส่น้ำเพิ่มอีกนิดนึงเพื่อ เหมือนกับทำให้มะเขือมันเปื่อยหรือ นิ่มตัวลงก่อนแป๊บเดียวเองค่ะ ใบมะกรูด ใบมะกรูดใส่ไปเลย เรามีผักอะไรที่เราอยากทานเราใส่ไปเลยนะคะ ใกล้ละใกล้ละ มาเล่าให้ฟังว่าทำไมเล่าให้ฟังว่า ทำไมเขาเรียกแกงโฮะหรือคั่วโฮะโฮะแปลว่ารวม คำเมืองภาษาเหนือแปลว่ารวมโฮะรวมทุกอย่างทีนี้เนี่ยถ้าเป็นสมัยตอนยังเด็กเนาะแม่เล่าให้ฟังว่าแกงโฮะเนี่ยเกิดจากกับบางทีที่วัดอะค่ะบางทีเอาคนเอาของมาถวายพระหรือใส่บาตรพระที่เป็นอาหารเยอะๆๆๆทานไม่ทันมันคือการเมนูวิธีถนอมอาหารอย่างหนึ่งก็คือเอาทุกสิ่งทุกอย่าง มาผัดรวมกันก็กลายเป็นอีกเมนูหนึ่ง นะคะก็คือเขาเรียกว่า แกงโฮะ แต่ทีนี้เนี่ย บางร้านที่เป็นสมมติว่าร้านข้าวแกงหรืออะไรเงี้ยค่ะบางทีเขาของเขาใช้ไม่หมดหรืออะไรเนี่ยก็เอามาทำเป็นหมดเมนูนี้ใหม่ได้ก็คือพูดง่ายว่าเหมือนเหมือนเอาของที่ไม่ต้องทิ้งเอามา ทำใหม่อีกทีหนึ่งแต่ทีนี้เนี่ย ยุคเราอยากทานเราไม่สามารถเราไม่ได้ทำข้าวแกงเนาะเราก็มาทำสดแบบนี้ค่ะตามลำดับแบบนี้คือ แกงหน่อไม้ดองก่อน พอ แกงหน่อไม้ดองไปสักปุ๊บสักระยะหนึ่ง เราก็เหมือนแกงเผ็ดเพราะมันจะประกอบด้วยแกงเผ็ดผัดอะไรต่างๆหรือแกงฮังเลหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงต้องใส่ขิง และจริงๆที่สำคัญที่สุดเราต้องโรยด้วย ถั่วลิสง คั่วนะคะ โอเค ตอนนี้นิ่มแล้ว โอเคตอนนี้อันนี้พี่แต่จะย้ายมาไว้ตรงนี้ก่อน เรามาผัดกัน ใช้น้ำมันนิดเดียวค่ะ ใช้น้ำมันนิดเดียว ใช้กระเทียมจี กะทิเราก็ใช้แค่นิดเดียวเองนะคะ โอเค ตอนนี้เราก็เอาที่เราผัดไว้เนี่ยค่ะ ใส่เลย ใส่ผักที่เราอยากกิน ใส่ผักทั้งหมดเลย ชะอม ขาดไม่ได้คือชะอม พอดีอยากทานกะหล่ำก็เลยใส่นะคะ ปกติไม่ใส่ก็ได้ สำคัญที่สุดคือซีอิ๊วดำ เมื่อกี้เราใส่น้ำตาลปี๊บลงไปแล้ว เราชิมดูก่อนก็ได้นะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง อืม พอดีแล้ว ต่อไปก็เป็นวุ้นเส้น ถ้าสียังไม่สวยเราเพิ่มสีเลยค่ะ ใส่พริกไทย อย่าลืม ผงกะหรี่ ผงกะหรี่จะเพิ่มทำให้มีกลิ่นขึ้นนะคะ ผงกะหรี่หรือผงฮังเลก็ได้ ต่อไปคือใบโหระพา อันนี้เราปลูกเองนะคะ ใส่แบบไม่อั้น ชีฝรั่ง และขาดไม่ได้คือ ใบกะเพรานะคะ ขาดไม่ได้เลย ใครอยากใส่ ปรุงผงปรุงรสอะไร ตามสบายเลยนะคะ ถ้าเป็นหน่อไม้ดองเป็นแผ่นนะคะ มันจะสวยกว่า เห็นไหมคะ เสร็จแล้ว อ่ะ ซูมให้ดูใกล้ๆเลยว่า เนี่ยคือ แกงโฮะ นี่เป็นยังไง อันนี้ลงทุนไม่ถึงห้าสิบนะคะ ผักของเราเอง โรยด้วย กระเทียมเจียว พริกทอด ไม่ถึงสิบนาทีนะคะ แกงโฮะ มา เดี๋ยวเราจะมาชิมกัน ถ้าจะให้อร่อยอะ ถ้ามีแคบหมูได้ก็ดีนะคะ แต่ว่าหมดแล้ว เดี๋ยวไว้วันหลัง มีข้าวเปล่าเล็กน้อย นี่นะคะ มันเป็นวุ้นเส้นเนาะม้วนอ่ะเอาหน่อไม้ เอาไก่ เอามะเขือ การแกงอือหืออืมมันมีความหอมของใบต่างๆที่เราใส่ไปอ่ะมันมีความเผ็ดนิดๆของผงกะหรี่ ขิง พริกแกงนิดหน่อย เพราะเราใส่นิดหน่อยอื้อหือไหนขออนุญาตดูคอมเมนต์อาปากเหงื่อแตกเลยทีเดียว อร่อยมากจริงค่ะ หัวใจของแกงโฮะนะคะ อยู่ที่หน่อไม้ดองกับชะอม มันต้องมีกลิ่น แล้วก็ชีฝรั่งอะไรพวกนี้ค่ะ ทุกอย่างเป็นองค์ประกอบ แต่หลักๆขาดไม่ได้คือต้องมีหน่อไม้ดองกับชะอม แล้วก็วุ้นเส้น โอเค วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย